รถอะไรมาส่งของ รถแปลกๆ บริษัทไทยพาซิล เอาของลงหรือยัง 90 90 คูณ 200 ปูเตี้ยวัดดูหน่อย 90 คูณ 200 ไหม <laughs> ถ่ายอยู่เพิ่นคือนั่นมาส่งเห็นเนาะแสดงว่าเพิ่นเอาให้คุ้มค่าน้ำมันเลยนี่เพิ่นจังมานี่วะ
บ่แล้วครับมีสองว่องบ้านม่วงก็ได้
ฮะ
มีแค่สองว่องบ้านม่วง
ก็สิบ่ได้มาดุติ
บ่ได้มาโซนนี้สองมื้อ
อ๋อ
ภูพานจากสว่าง
แต่เก่าเด้ซะ
สลับสลับมาบ่
คือเห็นเพิ่นโทรหาอยู่ว่าสิมาส่งแต่วันที่ 21 22พุ่นแหละบ่ได้มาหึตรงอยู่วะติ
โอ้
เปิดดูไลน์หน่อยไหมหรือไม่เปิดก็ได้
ว่าเปิดร้านไหนก็เอาแล้ว
<laughs> ว่าแต่เพิ่นมาส่งว่าติไม้แท้บ่หรือพลาสติก
แต่ว่ามันไม่แท้อยู่ดอกเลยเนาะ
เออ
หรือไม่ซื่อๆบ่
บา
ไม้สักอย่างดีบ่
ไม้สักเลย
นักจะได้
โทรสั่งไม้สัก
อันนี้เท่าไหร่2,000เท่าไหร่
2,700
แต่มันเห็นไหม
จัก
แต่ค่าสร้างก็2,000แล้ว
3,000พุ่น
เห็นบ่
อ่า
ได้แล้วบ่
มาแล้วว่ะแต่ว่าเล่นลบฝนอยู่วะ เออสั่งน้องทรายมาหรือยังเพิ่นวะมาแล้วแต่ว่าแล่นลบฝน โอ้เพิ่นเอาเสือกขึ้นไปขึงอย่างดีพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยตัดหางสยิวงัวตัดหางสยูอะสยัวพลาง โอ้โห ตัดออกประมาณ 20 เซนบ่มองดูด้วยสายตา โอ้ป้าพักกระโดดน้ำยาวบ่รู้ตัวเลยสร้างเตี้ย โอ้สั่งหลับปลาบึกมากินดีกว่าเห็นผักแล้ว เก็บผักกันเด้อ <laughs> เปลี่ยนโปรแกรม <laughs> เปลี่ยนโปรแกรมก่อนเด้อ
บนประตูเอากันคักขนาดตามกุ้งโอ้
เพอแป๊บเดียวไหมยาวคัก
นี่เด้ตัวนี้เด้
เอานะครับมันนี่สักก่อน
แมวตัวใดมันห้องอยู่นั่น
แมวที่เฮามาแต่พุ่นแหละนี่มันมาแอว ผักของแสบอีสานตัวผักกระโดนผุนต้นนั่นแห่งสยุอยู่ เดี๋ยวไว้กินวันหลัง ไปดูหน่อไม้แป๊บหนึ่ง หน่อไม้ก็กำลังใหญ่ อือหือ ยาวสวดลวดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยววันหลังจะมาสับ แล้วนี่ก็โค่นลงมา อันนี้ก็กิมซุง ช่างน้องชายมาหรือยัง
จะนอนบ่นอน
<laughs> พี่เขาจาก USA โทรมาถามฮะ
เป็นไส้ซาปานเต่า
สั่งน้องไส้เมียบ่ให้จ้างทีมงาน
เนี่ยแต่เสียเปรียบทีมงาน บริจ้างแล้วบ่ต้องจ้างแล้ว ที่เลย
ก็เลยอยู่แบบนี้แบบนี้ ก็เลยอยู่แบบปั้มปั้มเป๋อเป๋อ เดี๋ยวไปสั่งอาหารก่อน เดี๋ยว ครัวต้น ตัดเสร็จหรือยัง ตัดหางไส้ยัวเสร็จหรือยัง ไปอาหารมาแล้ว อาหารมาแล้ว อ้าว เหลือแต่อันตัวนี้ตัวอยู่ตรงบันได เหลือตัวเดียว เอาเลย เอาเสื่องไว้อย่างดีแล้วล่ะ ย่านแมวแย่งกิน <laughs> เอาอยู่ในทัพเพอร์แวร์อยู่ในโต๊ะไลฟ์สด แล้วก็ปิดประตูไว้
โอ้
ถ้าซั่นมันสิ
แมวเขาบ่ได้
เอาดูซิ อันสุดท้าย ทางหน้าบ่ได้ตัดละว่า ทางหน้าเพียงแล้ว
แต่กูจังสิเฮ็ดขึ้นมาแต่ที่แรก ว่าเจ้าเลี้ยงน้ำกินนะ เออนะ
ยันบ่คัก
ยันบ่คัก ตกใจอยู่
เอาไปยังดอก ตัดไว้ถ้าต่ออย่างอื่น มีประโยชน์ ตัดเพื่อต่อ ตัดเพื่อต่อ ยาวหั่นสั้นต่อไม่พอซื้อ นี่คือช่างใหญ่ ใจสปอร์ต
บ่จังได๋เมียคุม
เมียคุมก็เลยสปอร์ตไม่ได้ เปย์ไม่ได้ <laughs> สายปอด สายปอดประสัน <laughs> ก็เลยเหลือแต่สายปอด จัดไป จัดไป ได้การ ได้การ ตัดพอดี สั้นพอดี ยื่นไป น่าจะประมาณ เพราะว่ากลัวมันจะไปล้ำที่ของคนอื่นเนาะ ก็เลยเอาให้อยู่ในอาณาเขตของตัวเอง เอาอยู่ในอาณาเขตของตัวเอง ไม่ให้ล้ำเส้น ไม่ให้ล้ำเส้น เรียบร้อย โรงเรียนจีน เสร็จแล้ว โอ้ย อ่อนซ้อนแต่ผักอันนี้แหละ ผักเต็มสวนเลย สวนครัว สวนครัวของเรา